ครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวชวนชมเช่นเคยนะครับ นะครับวันนี้ก็มีแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นนี้นะครับแต่ไม่ทราบว่าจะมีคนรับไหมนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็คือรากเขามีตำหนินะครับก็คือตรงนี้นะครับ รากเขามีตำหนิผมก็ทำการเฉือนออกนะครับแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับผมทำการเฉือนออกนอกจากว่านะครับมันมีรากอากาศอยู่นะครับก็คือถ้าเราไม่เฉือนออกเนี่ยตอนแรกมันเป็นอย่างนี้แหละครับ คราวนี้มันมีรากอากาศนะครับออกมาอย่างนี้นะครับผมก็ทำการเฉือนออกนะครับพอทำการเฉือนออกนะครับแผลเขาก็แห้งแล้วนะครับหายสนิทแล้วนะครับนี่ ดูนะครับนี่หายสนิทแล้วนะครับ นะแต่ว่ามันยังไม่เขียวนะครับมันยังไม่เขียวถ้าเราไม่เฉือนรากอากาศออกนะครับ มันก็จะเป็นรากอากาศอยู่เงี้ยย้อยๆย้อยๆเป็นฝอยๆนะครับมันก็ดูไม่สวยนะครับผมก็เลยทำการเฉือนออกนะครับเนาะเนี่ยทรงสไตล์นี้นะครับอันนี้รากเขามาอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะครับนี่ นะครับรากเขาจะมาอย่างนี้นะครับนี่ ออกมาอย่างนี้นะครับ แดงอุดมทรัพย์นะครับต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้นะครับนี่ รากก็มาอย่างนี้ยื่นออกมาอย่างนี้นะครับกระถาง12 นิ้วนะครับผมต้นไม่ใหญ่นะครับ นี่ ขึ้นไปก็จะมียอดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมโอ้ยไม่ได้รีวิวชวนชมหลายวันเลยนะครับก็ ยังไงอ่ะก็คือไม่มีไม้นะครับไม่มีไม้นั่นเองนะครับก็เลยไม่ได้รีวิวนะครับนี่ยอดอย่างนี้นะครับยอดอย่างนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับต้นนี้นะครับ500 บาทส่งฟรีครับ500 บาทส่งฟรีนะครับใครจะรับก็ทักมานะครับต้นไม่ใหญ่นะครับเป็นสไตล์บอนไซนะครับ500 บาทส่งฟรีนะครับแล้วมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นราชินีนะครับ ราชินีพันดอกนะครับต้นนี้มาดูกันนะครับนี่ อย่างนี้นะครับรากนี่ก็คือรากธรรมชาติใครอยากจะไปตัดแต่งเองก็แล้วแต่นะครับนี่คือเป็นรากธรรมชาตินะครับถอดไม้ออกแล้วนะครับต้นนี้สูงอยู่เกือบ1 เมตร นะครับถ้าวัดจากปลายนิ้วผมนะครับยันหัวไหล่นะครับก็สูงกว่าหัวไหล่ผมนั่นแหละนะครับนี่ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับต้นนี้นะครับ ราชินีพันดอกนะครับ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับเนาะจากช่อง Bakhthong channel นะครับ แล้วก็มีตัวไหนอีกเนาะนะครับตอนนี้มา2ต้นแล้วเนาะ นี่ตอนนี้ดอกจ่อเลยนะครับวันนั้นมีโทนคู่นะครับก็มี ท่านผู้ใจดีรับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ดอกกำลังจ่อนะครับ ดอกกำลังจ่อยอดกำลังมานะครับ นะครับก็คือท่านอยากจะไปตกแต่งยังไงก็ได้นะครับตามสไตล์ของท่านนะครับเนาะ มาอีกต้นหนึ่งนะครับต้นไหนเนาะ ต้นนี้ยังมีใครรับใช่ไหมครับนี่ระฆังทองนี่นะครับ 2,500 เด้อนะครับ เดี๋ยวเวลาออกดอกจะสวยมากนะครับระฆังทองนะครับนี่รากเป็นอย่างนี้นะครับ นี่รากเป็นอย่างนี้ดูนะครับวันนี้ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอย่างที่บอกนั่นแหละครับก็คือถ้าเราไม่มีนะครับถ้าเราไม่มี13 13 16 16เราก็ใช้15 15นี่แหละครับนะฮะหรือ16 16ก็ได้นะครับใส่นะครับโรยขอบกระถางสังเกตใบนะครับใบช่วงแตกใบอ่อนนะครับเราก็ใส่นะครับหรือว่าช่วงใบที่ไม่สมบูรณ์ใบไม่ค่อยสวยนะครับเราก็ใส่ได้นะครับ16 16 15 15นะครับได้หมดนะครับเป็นปุ๋ยเคมีนะครับเนี่ยสูตรเสมอเนี่ยนะครับนะใส่เสร็จก็รดน้ำนะครับนะ อย่ารดเร็วเกินไปนะครับเดี๋ยวปุ๋ยมันจะละลายเร็วเกินไปแล้วรากพืชมันจะได้ยังไม่ได้กินนะครับก็ให้มันละลายสัก3วันเนี่ยละลายเนี่ยยังพอดีนะครับ ถ้าเราลดเร็วเกินไปมันก็จะกิน รากพืชก็จะได้กินไม่ทันนะครับกินไม่ทันก็ทำให้ปุ๋ย ทำให้ เสียประโยชน์นะครับจากปุ๋ยไปนะครับตัวนี้คือระฆังทองนะครับเป็นไม้กิ่งชำนะครับกิ่งชำเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่กิ่งเนี่ยมีกิ่งเดียวนะครับพอมันแตกรากใช่ไหมครับมันมีกิ่งเนี้ยกิ่งเดียว นะครับสักพักหนึ่งผมเลี้ยงขึ้นมามันก็จะเริ่มแทง หน่อขึ้นมา แทงหน่อขึ้นมาด้านข้างนะครับ พอแทงหน่อขึ้นมาด้านข้างเราก็เลี้ยงจนมันรันได้ลำใหญ่นะครับผมก็ตัดนะครับตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้แล้วก็ นั่งระฆังทองนะครับจนกิ่งยาวอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับกิ่งยาวเลยนะครับนะ นี่นะครับก็นั่งไปกี่กิ่งอ่ะ1 2 3 4 5 6 6กิ่งนะครับก็ได้ระฆังทองเป็นพุ่มใหญ่นะครับตัวนี้นะพุ่มใหญ่นะครับกระถาง16นิ้วนะครับผม2,500 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ 2,500 บาทส่งฟรีนะครับข้างล่างนี้น่าจะขดอยู่เยอะเหมือนกันแหละนะครับไม่ได้เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็คือไม้ทำเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ไม้ทำมาเนี่ยผมขายเกือบจะหมดแล้วนะจนจะงัดจนจะไม่เหลือแล้วนะ นะครับ ไม้เนี่ยต้นนี้นะครับต้นนี้นะไม่ได้ขายต้นนี้ต้นนี้คือฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์ต้นใหญ่นี่นะครับฮอลแลนด์ทรงป๊อปอายเนี่ยนะครับ เนี่ยดูกล้ามขาเขาดินะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับ ก็เป็นไม้สายพันธุ์ ฮอลแลนด์อันนี้ก็เหมือนกัน สายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับถ้าท่านอยากได้เอาไปปลูกนะครับผมก็นี่ผมเพิ่งจะถอนขึ้นมานะครับเพิ่งจะถอนขึ้นมาผมก็จำหน่ายนะครับต้นนี้นะครับส่วนยอดนะครับดอกนี่ผมเสียบไปแล้วนะครับนี่ ยอดมันกำลังแตกนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โฟกัสไม่เอ่ย นี่นะครับยอดกำลังแตกขึ้นมาตุ่มๆเนี่ยนะครับนะพร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะครับเพราะว่าผมถอนขึ้นมาก็ รากเขียวแล้วเห็นไหมนะครับรากเขียวแล้วเนาะ นะครับต้นนี้นะครับ ผมเสนอขายอยู่ที่โอ้ นี่นะครับ ดูก่อนนะครับดูก่อนนะดูรอบๆก่อนนะเสียบยอดไปแล้วนะครับสวยงามอยู่นะครับต้นนี้นะครับเสียบยอดไปแล้วนะครับ ยังไงดีเดี๋ยวขอวางก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ปื๊บปื๊บปื๊บ ครับวางได้แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ขอเสนอขายอยู่ที่นะครับ900 บาทส่งฟรีนะครับ900 บาทส่งฟรีเนาะเอาแค่นี้พอ900 บาทส่งฟรี นะครับถ้ามีท่านใดก็ อุปการะคุณก็แจ้งมานะครับ0980083074นะครับ0980083074นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับมีแต่โอนนะครับผมนะขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับนะครับหรือใครจะเอาบอนไซต้นนี้นะครับ <laughs> จะปล่อยดีไหมเนี่ยนะครับ นี่ ต้นนี้นะครับ ทรงตกกระถางนะครับบอนไซต้นนี้นะครับดอกสวยงามมากนะครับมีสีแดงกับสี อีกสีหนึ่งผมวันนั้นผมก็ไม่ได้รีวิวเนาะเป็นสีขาวๆเป็นหยักๆนะครับสวยงามนะครับสองดอกมีสองสีนะครับมีสองสีต้นนี้มีสองสีนะครับ ต้นนี้ผมขายอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับบอนไซตกกระถางเนี่ยนะครับ ถ้าใครจะรับก็ทักมานะครับ0980083074นะครับ0980083074นะครับ บอกนะครับว่าทำยากนะครับ ขอบคุณครับผมจากช่อง Bakhthong Channel เด้อสวัสดีครับ